มากราบสุขสบายดีพี่น้องมื้อนี้บ้าวแม็กกามาอยู่ทงอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าอยู่แคมเฮือนเนาะพี่น้องเนาะเฮือนบ้าวแม็กเองทางหลังนี่ก็ มาพี่น้องมื้อนี้แกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ แม่เฒ่าแกงให้กินพี่น้อง หน่อไม้แกงหน่อไม้กินกับผักแหวนเนาะ แซ่บนะพี่น้องมื้อนี้ อืม อืม แกงหน่อไม้พี่น้อง ชิมก่อน คำหนึ่ง ชิมก่อนพี่น้อง อืม อันนี้ปิ้งหมูพี่น้อง มาพี่น้องข้าวฮ้อนๆนี่ปะ ข้าวอุ่น ข้าวนึ่งใหม่ๆสุกใหม่ๆพี่น้อง มาพี่น้อง กลับสุขสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องมากินแกงหน่อไม้มานี่ แกงหน่อไม้ยามนี่แซ่บได้พี่น้องยาม ยังบ่แม่นยามมันแต่ว่าฝนตกมาแล้วมันออกเนาะพี่น้องเนาะ อืม ฮ้อนเอ้ยพี่น้องสองมือมัน สองมือที่ผ่านมานี่ฮ้อนฮ้อนจังเป็นยังพี่น้อง ฮ้อนเหนียวกระโตแห้งเลย เป็นย้อนอากาศเนาะพี่น้องเนาะ เป็นย้อนอากาศ อากาศมันมีเคมีอะไรมัน มากินข้าวพี่น้อง แปลกเลยเลยพี่น้องสองสามมื้อมันนี่ฮ้อนแห้งเลย ฮ้อนแปลกๆ มาพี่น้องอันนั้นก็เฮือนบ้าวแม็กเนาะที่แนมเห็นนะก็เนาะ เฮือนสาวพรเฮือนบ้าวแม็ก กำลังสร้างสร้างกำลังสร้างพี่น้อง นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้บ้านเฮา แกงใส่ผักแวนพี่น้องแกงใส่ผักกระแยง กินกับผักแวนพี่น้อง นี่ผักแวนอันนี้ผักแวน ผักแวนมียามนี่แซ่บพี่น้องเอ้ย ผักแวนออกพี่น้อง เออเห็ดปวกออกได้ยินเขาว่าเห็ดปวกออกสองสามมื้อนี่พี่น้อง ผมแม่ก็บ่ได้ไปหาเนาะ อืม อืม อันนี้เป็นปิ้งหมูพี่น้อง อืม แซ่บนะพี่น้องอืม พอเหือแตกเหือแตนเลยพี่น้อง แซ่บมือแซ่บ สะพรไปเก็บผักแวน คอยกับสะพรเนาะพี่น้องเนาะไปเก็บในใกล้ๆแหละเพราะว่า มันอยู่ในหนองนะพี่น้อง มันเลยมียังมีเนาะยามนี้ก็ มา อืม แซ่บพี่น้อง กินกับข้าวฮ้อน มันรสแซ่บ เบิ้ง แกะอันนี้ก่อนพี่น้องแกะ น้ำซอสน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มหมูพี่น้อง อืม อืมมาไกลๆกันอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ้งเบาแม็กลองให้เบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาเต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง ใส่ผัก ใส่ผักผักนางเลิศผักอีเลิศนี่เนาะพี่น้อง บ่บ่มีบ่มี คุยคุยแจวมันก่อนพี่น้อง อันนี้หูหมูพี่น้องหูหมูนี่ อืม อืม หูหมูพี่น้องหยำมันกัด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  ครับ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่พี่น้อง นี่แกงหน่อไม้ยำยำนี่พี่น้อง ฝนตกใหม่ๆมันออกมาพี่น้อง อืม แซ่บนัว อันนี้ก็เป็นทงหน้าสาวพรเด้อพี่น้อง ทงหน้าสาวพรนี่แหละพี่น้องจังหน่อยก็สิได้ไถหุดหน้าแหละ บ่แม็กคงว่าให้ปวกออกบ่แม็กจะไปหาเพราะว่ามันมักออกแถวบ้านบ้านบ่แม็กผมฮะ อืม อืม สด สดน้ำแกงมากพี่น้อง อืม อืม สดอีกคำหนึ่งพี่น้อง นัวแซ่บ อืม อืม แซ่บผักเออพี่น้อง แกงหน่อไม้บ้านเฮาพี่น้อง อยู่ในเมืองก็ซื้อกินพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็หากิน เนาะอยู่ในเมืองอยากก็ซื้อกินเขาแกงขายอยู่ดอกเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้ อยู่ในเมืองอยู่บ้านเฮาวันนี้ก็ย่างเข้าป่า หาเอา ในเมืองอยากซื้อกินหมูกะ อยู่บ้านเฮาก็ซื้อคือกันพี่น้อง ย่างเข้าป่าหาบ่ได้ดอก อืม กินหมูเข้าไปพักตา ครับพี่น้อง แซ่บหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้คำขาวจำคักๆนี่พี่น้องอืม อืม ผักแวนพี่น้อง นี่ผักแวน บ้านบ้านเจ้ามีบ่พี่น้อง ผักแวนกินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง แซ่บเด้บ่แม็กแซ่บมักกินนะพี่น้อง ผักแวนนี่แห้งแซ่บ อืม อืม สดน้ำเข้าไปเติม บ้านก็ที่แรกเลยพี่น้องขึ้นเดือนหกแล้ว ฮะ <coughs> ฮ้อนเลยพี่น้องสองสามมือวันนี้ ฮ้อนก็เดือดกระดอกเป็นน้ำหยังวะ เอ้าฮ้อน ห้างแปลกๆพี่น้องบ่แม็กว่าเป็นนั่น เคมีระเบิดบึมบัมบึมบัมหามาจากพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเนาะบ่แม็กคิดดอก บ่แม็กคิดคิดคิดคนเดียวดอกว่าซั่น <coughs> มันสิเอาอิหยังกระเดียกระดอให้เนาะพี่น้องเนาะมันเอานะ มันแปลกนะ อ่าอิ่มคักอิ่มแน่แซ่บคักแซ่บว่า แซ่บคักพี่น้องอืม อืมอืม อืม อืมคุยกันมาคักพี่น้อง โอ้ยแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ให้กินมาเด้อพี่น้องเด้อ ใจสะพอนไป ไปหาไม่ถูกกินพี่น้อง เพื่ออยากมากเลยครับ สาวพรไปหามาแกงสู่กิน นี่แหละพี่น้องในหน้าแหละ อืม หมูหมูพี่น้อง มื้อหน้าก่อนสิรีวิวรถพี่น้องยืมรถเข้ามาครับ เดี๋ยวบ่แม็กรีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ปักแวนหักหลายพี่น้อง ลากลาก ภาษาไทยเอิ้นว่าลาก ภาษาลาวเอิ้นว่าหาก ภาษาลาวเอิ้นว่าหากพี่น้องหาก อันนี้หาก คนคนไทยเรียกว่าลากพี่น้องมันต่างกันน้อยนึงพี่น้องลากกับหาก หากไม้ ลากไม้เนาะพี่น้องเนาะ นัวครับพี่น้อง ไปปวกออกบ่แม็กจะไปหา แถวบ้านมันแม็กออกหลายหลายพี่น้อง บ่แม็กไปหาได้เทละกตาพี่น้องเอ้ยมาขายเธอได้เทละแสนแสนปลายสองแสนเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่เชื่อว่าบ่แม็กไปหาได้หลายย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆ เห็นละ มาพี่น้อง งามกับเบิด อ่า เดี๋ยวมื้อหน้ารีวิวรถให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากเห็นกดไลค์มาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์มาให้บ้าวแม็กให้ถึงพันพี่น้องเดี๋ยวบ้าวแม็ก บ้าวแม็กสิ สิรีวิวให้เบิ่ง รีวิวรถยืมยืมเขามาให้เบิ่งพี่น้อง อ๋อแซ่บอีหลี ผักกระแยง ผักกระแยงก็ใหญ่เลยเด้อพี่น้องในไหหน้านี่แหละบ้าวแม็กไปเก็บเอานี่ มันหลงเหลืออยู่ในหนึ่งเนาะ ผลหยิบเลยพี่น้อง นี่ หลงเหลืออยู่ต้นหนึ่งพี่น้องต้นผักกระแยงอันนี้งามพี่น้องใหญ่ มา แกงหน่อไม้พี่น้อง อือหือ บ่มักคนคน กินแล้วอิ่มไวพี่น้องเป็นนั่นคืออิ่มไวผมจากบ่แม่กินกินข้าวกินน้ำเนาะ กินข้าวกินน้ำกินข้าวกินน้ำมันเลยอิ่มไวน้ำแบบนี้แหละพี่น้อง มื้อหน้าบ่ได้ซื้อตับมาให้พี่น้องเบิ่ง ซื้อเบิ่งสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ อืม หูมันพี่น้องหูมัน อืมผักใบผัก ผักผักดูสายผักอืม อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บแกงใหม่ก่อนสดอีกก่อนจักบาทสองบาทพี่น้อง อืม แซ่บผักแท้ อืม อืม แซ่บคักพี่น้องข้าวน้อยโอ้ย ฮ้อนๆซ้ำ อืม กราบสบายดีเนาะพี่น้องกราบ ก็ อืมกราบสบายดีนะมัน มันตอนเริ่มต้นคลิปเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่กะสิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งลืมกด subscribe พี่น้องบ๊ายบายเพื่อนบ่แม็กกะสิแล้วเลยพี่น้องทางหลังนี่อันนี้ก็คือรถเดียวบ่าวแม็กมารีวิวให้เบิ่งคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย อ้าอิ่มค่ะพี่น้อง อ่า